ライバイ baby my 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 life それならば苦となりませんか。ライバイ baby my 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 life きっとそれは大切なこと。
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนะกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะครับ หรือว่าแอดลิงโกนะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม BanG Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น กับการรีวิว Event ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ หรือว่าบันดูริเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนาะก็อยู่กับแอดลิงโกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็จะรับหน้าที่ในการรีวิวคลิปเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะเพราะว่าเนื่องจากแอดนานามินะฮะอู้งานนะครับไปดูปาวุ้นจิ้นนะครับนะก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องมารีวิว Event นี้แทนเนาะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่นะครับ ก็เนื่องจากแอดนานามินะฮะจะไปทำโปรเจกต์ BanG Dream เซิร์ฟเซิร์ฟอังกฤษนะครับเซิร์ฟ worldwide เนาะก็เลยแบบว่าสลับสับเปลี่ยนให้ผมมารีวิวเนาะอ่าอันนี้คือเหตุผลที่แท้จริงนะครับไอเรื่องปาวุ้นจิ้นเนี่ยอันนี้คือเรื่องหลอกนะฮะแต่ก็ก็จริงอยู่ส่วนหนึ่งเนาะนะโอเคไม่ว่ากันนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิว Event ของวง Poppin'Party กันนะเนื่องจากว่า Event นี้จะเป็น Event ของ Poppin'Party Only กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า Event ครั้งที่แล้วเนี่ย อันนี้จะเป็น Event ผสมเนาะซึ่งเหล่าแอดมินคนอื่นๆนะครับ ก็มารีวิวให้เนาะผมไม่ได้ไปดูคลิปเลยอ่ะไม่รู้ว่าใครมารีวิวให้นะครับนะอาจจะมีทั้งแอดนานามิกับแอดคนอื่นมาร่วมงานด้วยเนาะอ่าก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมคนเดียวนี่แหละนะอ่ะมาดูกันก่อนเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างเนี่ยโอ้ยไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้รีวิวนานก็จะมึนๆหน่อยนะเอ่อช่วงนี้นะครับสำหรับโปรเติมเงินคูณสองเนาะยังมีอยู่นะ ก็ใครสนใจก็สามารถที่จะเติมกันได้นะครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่ เก้า วันก็จะหมดเขตแล้วนะ ก็ใครที่เงินเดือนออกหรือว่าใครอยากจะเติมตอนนี้ก็จัดไปเลยนะครับ ส่วนเราก็สายฟรีนะฮะเพราะว่าเนี่ยครับถึงแม้จะเป็นสายฟรีผมก็สามารถเก็บเพชรจนถึง หนึ่งแสน เพชรได้แล้วนะฮะนี่ใครบอกว่าเฮ้ยสายฟรีเก็บเพชรจนแบบถึง หนึ่งแสนเนี่ยเป็นไปได้เหรอนี่ไงผมเป็นไปแล้วนะฮะ <laughs> ก็เก็บต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าวงใหม่จะมานะฮะก็ยังตั้งปณิธานอันหนักแน่นนะครับ ว่าจะไม่สุ่มกาชาจนกว่าวงใหม่จะมานะครับแหมเรียกว่าเก็บไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าถ้าวงใหม่มาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ มี live stream สุ่มกาชาแน่ไม่ต้องห่วงนะ โอเค แล้วก็มีเพลงใหม่มาหนึ่งเพลงนะครับ เป็นเพลง original ของ Poppin'Party นะครับ ก็ไปสามารถกดรับได้ที่กล่องของขวัญได้เลยนะ เออ โอเค กดรับเรียบร้อยครับ ภาษาญี่ปุ่นล้วนเลย น่าจะไม่ได้แปลนะฮะ เพราะว่าเพจถังแตกเขาเขาไม่ได้แปลเพลงนะครับ ว่าเพลงนี้มีชื่อว่าอะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเพลงนี้มีชื่อว่าอะไรครับ ไป
今度、
Events นี้จะเป็นเอออ่าเวรกรรมบังคับให้เราต้องเข้า
ジュンとサナを連れてプールに行くんだ。
Events นั้นก่อนโอ้อะไรวะเนี่ย อ่ามามามาเดี๋ยวเข้ารีวิว Event ก่อนกันแล้วกันเออ
綿棒。
มีบังคับให้เลือกทีมก่อนนะ <laughs> แม่เพราะว่า Event ครั้งนี้มันจะเป็น Event ทีม Battle Line นะครับก็คือต้องเลือกทีมก่อนเนาะ โอเคได้ครับได้แม่เสาซีจังเลย นี่ครับคือ Event เนี้ยมันจะเป็น
未来のことを話すのは
Event แบบเข้าสู่หน้าฝนเนาะเออก็ตรงกับบ้านเราพอดีเป๊ะเลยเพราะว่าบ้านเราเนี่ย
ちょっと怖い。
บ้านเราเนี่ยก็เข้าหน้าฝนแล้วนะครับวันนี้บรรยากาศก็ดูครึมเครือนะ ฝนเกือบตกอ่านี่คือรายละเอียด Event นะครับนะ จะให้เราเลือกทีมนะครับโอเครับทราบโดยทั่วกัน มาเลือกทีมกันก่อนเลยดีกว่านะครับนะก็ Event นี้นะครับจะมีทั้งหมดสองทีมนะฮะทีมแดงกับทีมน้ำเงินนะฮะทีมแดงก็จะเป็นทีมฝั่งร่มส่วนอีกทีมนึงจะเป็นทีมเสื้อกันฝนเนาะอ่าคือมันมีคำถามว่าถ้าฝนตกคุณจะพกอะไรไปนะครับอย่างเช่นร่มหรือว่าเสื้อกันฝนนะซึ่ง ในกรณีสำหรับผมเนี่ยเอาเอาความรู้สึกส่วนตัวของผมเลยละกันนะครับเวลาฝนตกอ่ะก็ต้องเลือก ร่มครับ <laughs> เลือกทีมแดงครับจบข่าว คือหลายคนคิดว่าเอ้ยทำไมผมถึงเลือกร่มอ่ะเออ เหตุผลง่ายนิดเดียวครับมันสะดวกสบายกว่าเยอะนะเพราะว่าการใส่เสื้อกันฝนน่ะมันยุ่งยากครับเอาจริงๆแล้วแบบ มันดูแบบ ไม่สบายเนื้อสบายตัวเราคิดว่าเราพกร่มดีกว่าแค่แบบถือร่มไปอ่ะเวลาฝนตกแค่ถือร่มไปอ่ะแค่นั้นพอถึงที่มันก็หุบร่มแล้วก็เก็บจบแค่นั้นแต่เสื้อกันฝนนี่สิคือแบบโอ้ไม่ไหวจริงๆอ่ะไม่เคยใส่นะเคยใส่อยู่แต่มันนานมากแล้วแต่ว่ามันไม่สะดวกสบายเนาะเออก็เลยไม่เลือกนะครับและดูรู้สึกว่าคนจะเลือกฝั่งร่มเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะฮะหลายคนนี่คือใจตรงกันเลยนะครับ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาดูทีหลังแล้วกันนะฮะเรามาดูเพลงใหม่กันดีกว่าครับ แม่ โอเคไปครับ โอ้โหแล้วลากยาวอ่าเจอแล้ว อ่ะนี่คือเพลงใหม่ของวง Poppin'Party นะครับเสียดายที่ว่าเพจถังแตกเขาไม่ได้แปลนะครับนะแอดบอลของเราก็ไม่เป็นไรครับนะ เพลงนี้นะครับระดับความยาก Easy เจ็ด Normal สิบสอง Hard ยี่สิบ และ Expert ยี่สิบหก นะก็ถือว่าจัด Expert ไปเลยละกันนะครับเพราะว่าแค่ยี่สิบหกเองเนาะแต่ความจริงอาจจะเป็นยี่สิบเจ็ดก็ก็เป็นได้นะฮะอาจจะเป็นยี่สิบหกหลอกก็ได้นะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับนะ โอเค อ่า loading แป๊บหนึ่งนะทีมนี้ผมจัดเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ Event นี้นะครับจะจบวันที่สิบแปดนะครับ อ่าสิบแปดมิถุนายนนะครับมีเวลาปั่นเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเองครับคือแค่เจ็ดวันเองก็จบแล้วอะ <laughs> จะรีบไปไหนวะเนี่ย Event นี้เวลาน้อยจริงๆเออก็อ่ะมา เออแต่ว่าก่อนอื่นเออกาชากูยังไม่ได้รีวิวเลยนี่หว่าจะรีบไปไหนวะเนี่ยโอ้ <laughs> คนอะไรรีบจังเลยเนี่ยอ่ะมากาชาเกือบลืมไปแล้วครับแม่ โอเคก็ ถ้าเราสุ่มกาชาจนครบห้าสิบโลเนี่ยมันจะการันตีการ์ดห้าดาวหนึ่งใบนะสำหรับ Event นี้ก็ใครอยากจะ อ่าลุ้นว่าดวงของคุณดีไหมก็สุ่มกันได้นะครับโอเคมาดูซิว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับโอเคไม่ใช่อันนี้ อ่ะ เริ่มต้นคนแรกนะครับก็คือซายะนะครับเป็นการ์ดเขียวนะฮะห้า ห้าดาวเนาะส่วน skill ก็คือเพิ่มสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะนี่ก็การ์ดห้าดาวก็จะประมาณนี้นะครับแม่ซายะจังในท่ามกลางสายฝนนะฮะนี่ส่วนรูปภาพนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับคาซึมิกับซายะต้องอยู่ด้วยกันเนาะเออประมาณนี้ อ่ะส่วนคนสองครับ คนสองนะครับก็จะเป็นโอทาเอะนะครับหรือว่าทาเอะนะฮะเต้พระรามเก้าไม่ใช่ ทาเอะนะครับก็เป็นการ์ดห้าดาวการ์ดเขียวนะซึ่ง skill ก็คือ ฟื้นฟูพลังชีวิตเจ็ดร้อยห้าสิบหน่วยและเพิ่มสกอร์อีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนะนี่ส่วนชุดก็ไม่ต้องรีวิวอะไรมากหรอกนะครับส่วนภาพนี้เอ่อนี่ ก็จะเป็นทางด้านของทาเอะนะครับในสวนสาธารณะในยามค่ำคืนกับน้องมิลิลินนะฮะนี่อยู่ด้วยกันสองคนเลยเนาะเออ โอเคแล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือทางด้านของอาริสะนะครับอาริสะเป็นแค่สี่ดาวนะก็ skill ก็คือเมื่อมีพลังชีวิตไม่น้อยกว่าหกร้อยหน่วยเนี่ย เอ่อแต่จะฟื้นฟูพลังชีวิตห้าร้อยหน่วยแทนเมื่อมีพลังชีวิตน้อยกว่าหกร้อยหน่วยเป็นเวลาเจ็ดวินาที อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะแป๊บหนึ่งบลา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 อ๋อใช่เอาง่ายๆถ้าถ้าเลือดของเรามากกว่าหกร้อยหน่วยจะเพิ่มคะแนน boost คะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีแต่ว่าถ้าเลือดของเราน้อยกว่าหกร้อยหน่วยเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดให้ห้าร้อยหน่วยนะครับประมาณนี้เออเกือบผิดแล้วไหมล่ะ <laughs> เพราะว่าการแปลนี่คือของ แอดปอนนี่ดูแปลกๆหน่อยนะครับแม่เกือบแล้วอ่ะส่วนภาพนี้ก็จะเป็นทางด้านของอาริสะนะฮะในชุดลายนะครับที่ถือร่มสีขาวใสนะครับอุ้ยสวยใช้ได้อยู่เหมือนกันนะส่วนภาพนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ อาริสะนะครับอยู่ยืนอยู่หน้าร้านไอศครีมนะครับ กับทางด้านของคาซึมินะฮะและก็มีมือปริศนานะใครก็ไม่รู้นะครับปรากฏตัวออกมาปรากฏแต่มือครับแต่ตัวไม่เห็นนะไม่รู้ว่าใครครับก็ นึกกันเอาเองกันแล้วกันนะอาจจะเป็นซายะก็ได้ครับไม่ว่ากันโอเคก็ประมาณนี้นะอ่าเรียบร้อยส่วนเรื่องของชุดมาดูกันเลยดีกว่าครับเอา ยู ไอ ออก ก็ซายะนะครับก็จะเป็นชุดแบบ สีเหลืองเอ้ยสีเหลืองขาวนะครับอ่าเป็นสีประจำตัวของ ซายะนะครับนี่
Poppin'Party を支えられるよう
ก็ประประมาณนี้นะโอเค
ドラム頑張。
ส่วนคนสองนะครับทาเอะนะครับก็จะเป็นสีขาวน้ำเงินนะนี่
この青いギター、気に入っているんだよね。
โอเค และคนสามครับ อาริสาครับ อาริสาก็จะเป็นแบบสีขาวม่วงนะครับ แต่จุดตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
生ポピ趣味生徒会の仕事は結構やりがいあるんだ。
เนี่ยตรงเนี้ย <laughs> นำหน้ามาเลยนะฮะก็นั่นแหละครับ สมกับเป็นอาริสานะครับ ผู้ยิ่งใหญ่ของเราอยู่แล้วเนาะ เออ โบก็น่ารักดีเหมือนกันนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ซึ่งการ์ดกาชาในตู้นี้เป็นการ์ดถาวรนะครับ ไม่ limited ฉะนั้นเนี่ยก็จะสุ่มหรือไม่สุ่มก็ได้นะ ตามใจเลยแล้วกันนะนี่ ส่วนตู้อื่นๆก็ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตู้นี้อยู่ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตู้นี้ก็มีเวลาแค่ อ่า วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ใช่ไหม ก็ประมาณ เก้า วันนะครับ เก้า วันนะ อ่า Events มีแค่ เจ็ด วันครับ ตู้มีอยู่ เก้า วันนะ ส่วนตู้นี้จะเป็นตู้ Poppin'Party นะครับ ก็ drop สอง ดาว สาม ดาว สี่ ดาว การ์ดเขียวเนาะ สนใจก็สุ่มกันได้นะ ถ้าครบ ห้าสิบ roll ก็จะการันตีการ์ด ห้า ดาว นี่ โอเค ที่เหลือก็ประมาณนี้นะ โอ้หลายตู้เนี่ย อันนี้ไม่มีการ์ด ห้า ห้าดาวนะฮะ หมดสิทธิ์สุ่ม โอเค อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วแหละ ไป ออกครับ มารายละเอียด Events กันดีกว่า เพลงก็รีวิวไปแล้วเนาะ
答えがスイカ持ってき
โอเค Events นี้นะครับ จะเป็น Events แบบทีม Battle Light นะ ซึ่งณขณะนี้นะครับ ตอนเนี้ยที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยประมาณบ่ายโมงเนาะ บ่ายโมงสี่สิบเนาะ แต่พอจะอัพคลิปก็น่าจะเย็นแล้วแหละนะ ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงของ Life Stage นะ ก็คือถ้าเลือดของเราเนี่ยเยอะก็ยิ่งได้แต้มเยอะประมาณนี้นะ อืม โอเค แล้วก็ เอ่อ ช่วงต่อไปล่ะ ช่วง ช่วงต่อไปก็จะเป็นทางด้าน อ่า จัง จัง จังดิ้ง stage นะครับ ก็คือว่ายิ่งได้ perfect คือยิ่งกดได้ perfect มากเท่าไหร่ แต้มก็จะยิ่งเยอะขึ้นประมาณนี้ โอเค อ่ะ เวลาประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย สี่โมงเย็นตามเวลาในญี่ปุ่น ถ้าบ้านเราก็ เอ่อ เอ้ย สี่โมงเย็นที่ญี่ปุ่นใช่ไหม สี่โมงเย็นญี่ปุ่น บ้านเราก็บ่ายสองดิ แต่ก็ไม่น่าใช่แล้ว ไม่น่าใช่ละ อ๋อ นี่ตามเวลาในบ้านเราหรือเปล่า ใช่ เพราะว่า Events มันเริ่มบ่ายโมงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย สี่โมงเย็นบ้านเราก็จะ นั่นแหละครับผมก็คือ Jungle Stage แล้วก็ประมาณหนึ่งทุ่มบ้านเราเนี่ยก็จะเป็น Combo Stage นะครับ ก็คือแบบว่ายิ่งทำ combo เยอะยิ่งได้แต้มเยอะ โอเคนะ ส่วนเพลงสุ่มอย่างเดียวนะ ก็ประมาณนี้ อืม แต่ละเพลงนี้ก็นั่นแหละครับ <laughs> ไม่เป็นมิตรต่อผมเลยนะ โอเค ต่อไปก็คือเรื่องของรายละเอียด Events ครับ
ギターはね。
ก็ตามนั้นแหละครับ Events นี้เวลาปั่น เอ้ย มีเวลาปั่นแค่ เจ็ด วันนะ หมดวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ ซึ่งณขณะนี้ทีมล่มนำโด่งเลยนะฮะ ห้าสิบเก้า ต่อ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ โอเค แล้วก็มาดูทางด้านของของรางวัลกันครับ อ่ะ ลากมาเลยนะ ถ้าเราเก็บแต้มครบ สองหมื่น แต้มนะ ก็จะได้การ์ดทางด้านของน้องมินิลินนะครับ สองดาวไปฟรีๆนะ แล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มครบ สามหมื่น เนี่ย ก็จะเป็นสติกเกอร์คาซึมิครับ เอาไปสแปมกันเต็มที่เลยนะ แล้วก็สุดท้ายครับ ของรางวัลก็จะเป็นทางด้านของคาซึมิ สาม ดาวนะฮะ เป็นการ์ดลูกไฟเนาะ เอาไปเล่นกันฟรีๆเลยจ้า ส่วนทางด้านของรางวัลอื่นๆ เอ่อ อ๋อ จะเป็นสติกเกอร์มีเสียงของคาซึมินะ ถ้าเราทำอันดับได้เยอะๆนะ ก็ตามนั้นแหละครับ ต้อง top เท่าไหร่วะ อ๋อ top หนึ่งพัน คือตามวัน หนึ่งพัน จึงจะสามารถได้ไปนะ ผมก็แบบไม่ไหวอะ <laughs> ช่วงนี้ยิ่งเลี่ยนๆอยู่ซะด้วยสิเกมนี้ อ่ะ เออ มาดูทางด้านของ skill กันดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ทางด้านของคาซึมินะครับ เป็นการ์ดแจกนะ เป็นการ์ดสามดาว การ์ดลูกไฟครับ skill ก็คือการกด good ขึ้นไปจะกลายเป็น perfect และเพิ่มสกอร์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนะ นี่ ก็ภาพนี้ก็ตามนั้นแหละครับ ชุดของคาซึมิก็จะเป็นสีแดง ใช่ไหม มันออกชมพูมากกว่านะครับ ชมพูขาวเนาะ เออ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นทางด้านของคาซึมินะฮะ ที่เกี่ยวเกี่ยวก้อยสัญญานะครับ ประมาณนี้ในบ้านของอาริสะ คือรู้เลยว่าในภาพเนี้ยคาซึมิอยู่ในบ้านของอาริสะแน่นอนนะฮะ แหม บ้านของอาริสะนี่ละรบกวนอีกแล้วนะครับ มาบ่อยเนาะ เออ บ้านตัวเองก็มีก็ไม่ไปนะฮะ ชอบไปบ้านของอาริสะบ่อยๆเนาะ สำหรับคาซึมิเนาะ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือมินิลินนะฮะ เป็นการ์ดสองดาว การ์ดคูลเนาะ skill ก็คือจะไม่สูญเสียพลังชีวิตเมื่อกดได้ bad ลงไป และเพิ่มสกอร์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะ นี่ โอเค ประมาณนี้ ส่วนชุดก็สีชมพูขาว นั่นแปลว่าคาซึมิก็จะเป็นแดง อ่า เป็น เป็นแดงขาวเนาะ อืม โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับ แล้วก็อันนี้แต้มในการปั่น Events เนาะ เราสามารถเอามาแลกได้ในตู้ของคุณมานิระซังเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ของรางวัลเหมือนเดิมทุกอย่างเนาะ นี่ครับ อย่างเช่นตัว up skill ป๋องไฟ วัตถุดิบต่างๆ ประมาณนี้ นี่ โอเค อ่ะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวเผื่อลืม อ๋อ ใช่ ภารกิจเล็กน้อยนะครับ ก็คือ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเล่นชนะ เล่นชนะหนึ่งรอบเนาะ ซึ่งจะรีทุกครั้งใช่ไหม เออ นี่ครับ มันจะรีอีกประมาณอีก สิบสี่ ชั่วโมงก็จะรี โอเค ได้ตังไปประมาณ หนึ่งหมื่น อ่ะ ประมาณนี้ โอเค มันจะหมดแล้วแหละ ไป ออกครับ
熱い。
ต่อมาก็คือเรื่องของการจัดทีม ไป
さっさ
Events ในครั้งนี้นะครับ จะเป็น Events ของวง Poppin'Party Only นะฮะ ใช้การ์ดเขียวในการปั่นเนาะ ก็ทีมของผมเนี่ย สี่ดาวนะครับ ก็จะมีทางด้านของ เอ่อซายะนะครับซายะมินิลิน แล้วก็คาซึมินะ ส่วนสองดาวก็จะมีโอทาเอะกับอาริสะนะครับสองคนนี้จะเป็นการ์ดสามดาวเนาะนอกนั้นก็สี่ดาวเนาะไม่มีการ์ดห้าดาวนะครับ ขออภัยด้วยนะ ก็น่าจะโอเคนะครับ พอไปวัดไปวาได้นะ เออ ก็คงจะแบบพอช่วยทีมอะไรได้บ้างนะ อ่า ก็คงจะประมาณนี้นะครับ แต่รู้สึกว่า Events เนี้ยมีโอกาสสูงมากที่ผมจะเจอทีมฝั่งตัวเองแน่นอนนะครับ ก็คือประมาณว่าทีมแดงเจอทีมแดงอะไรประมาณนี้เนี่ยแหละครับ เพราะว่าคนเลือกฝั่งแดงเยอะมากจริงๆเนาะ เออ สงสัยคนชอบร่มมากกว่าเสื้อกันฝนมากกว่านะครับ ประมาณนี้
今度、
โอเค
ジュンと。
ก็ Events ครั้งนี้ก็คงจะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย อ๋อ โอเค ของตกแต่ง อ่ะ กดรับไปกันแล้วกัน รับแล้วก็ไม่ได้ใช้นะฮะ ก็เก็บเอาไว้เฉยๆนะฮะ เป็นของคอลเลกชันเนาะ อ่ะ โอเค ก็ Events ของ Poppin'Party ก็คงจะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คงไม่มีอะไรมาเพิ่มแล้วแหละนะ เพราะว่าทางด้านของเพลง Events มีแค่เพลงเดียวนะ แล้วก็เออ ลืมไป อันนี้จะเป็นเรียกว่าปิกกีตาร์นะครับ Events อะไรวะ Events ฉลอง เจ็ดจุดห้า ปีหรือเปล่าวะ ไม่ไม่ใช่ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นแบบ Golden Week ของญี่ปุ่นมั้ง เออ ก็สามารถเอามาแลกกันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเก็บอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เอง แต่ ห้าหมื่น เนี่ยอันนี้ไม่ไหวจริงๆครับ มัน โอ้โห มันต้องปั่น มันต้องเล่นแบบทุกวันน่ะเนาะ เออ เล่นบ่อยๆถึงจะได้นะ ผมเอาแค่ตัวทองก็พอแล้วแหละ มันหมดเขตตอนไหนวะเนี่ย ลืมแฮะ
げ
ไม่ใช่แฮะ
見て。
อ่ะ นี่ไง หมดเขตวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะ โอเค ยังมีเวลาอีกประมาณ โอ้โห เรียกว่าเหลือเฟือครับนะสำหรับเก็บบัตรทองเนาะ แต่บัตรลุงนี่ไม่น่าไหวนะครับ น่าจะไม่ไหวด้วยซ้ำไปนะ โอเค ก็ข้ามไปกันแล้วกันนะ อ่ะ โอเค ตอนนี้คลิปรีวิว Events ก็คงจบแต่เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับนะ ก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไปกันแล้วกันนะฮะ ก็ผมจิ๊บ SakuraNene นะฮะ หรือว่าแอดลิงโกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど Do I in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ今すぐ抜け出して正気の音色反転したコントラストへ。